คลิปนี้จะเล่าเรื่องการตากแดดนะครับ หลายคนถามนะครับว่าควรตากนานเท่าไหร่นะครับแล้วก็ช่วงไหนอะไรแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนว่าการตากแดดนี่ครับมันจะช่วย สร้างวิตามินดีนะแล้วก็ทำให้กระดูกแข็งแรงใช่ไหมแล้วก็จะสร้างกระตุ้นนะในการ สร้างวิตามินดีนะครับแสงมันจะเข้าไปทางผิวหนังนะครับ แล้วก็ทำให้ผิว การเจริญเติบโตของ สะเก็ดเงินเนี่ยมัน ถูกชะลอตัวลงไปแล้วก็จริงๆช่วยรักษาทำให้มันหายนะครับก็ถ้าเป็นทางการแพทย์เขาเรียกว่าอะไร phototherapy นะครับก็คือการ เข้าตู้ไปฉายแสงอะไรเงี้ยฉายแสง UVB นะครับจริงๆแสง UVB มันจะมีอยู่ใน แสงแดดอยู่แล้วใช่ป่ะมันจะมี UVA UVB เราต้องการ UVB นะครับเพื่อมา ให้มันสร้างวิตามินดีนะครับก็ เราก็ไปตากแดดถามว่าตากช่วงไหนนะครับ ตากช่วง ถ้าเป็นที่ผมอ่านมาในเว็บเนี่ยแต่ก่อนผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ทำไมฝรั่งเขาจะแนะนำให้ ตากตอนเที่ยงเลยครับเพราะว่า มันมีความเข้มข้นของ UVB ค่อนข้างเยอะใช่ไหมแต่จริงๆแล้วผมนั่งคิดดูประเทศเราเขาประเทศเขาเมืองหนาวนะประเทศเราเมืองร้อนเราประเทศเราอยู่เส้นศูนย์สูตรด้วยโคตรร้อนเลย ดังนั้นเนี่ย เราควรประยุกต์กันนิดนึงนะเพราะว่าเราจะไปตากตอนเที่ยงนี้คงแสบไหม้ร้อนแบบว่าก็คงไม่ไหวนะครับ จริงๆแล้ว ที่ต่างประเทศแนะนำ30 นาทีนะในเว็บต่างประเทศที่ผมอ่านมาหลายๆเว็บตอนแรกๆผมก็สงสัยอย่างที่บอกแหละ แล้วก็จริงๆถ้า จริงๆที่ประเทศไทยประเทศเราเราก็น่าจะสักประมาณ ถ้า ตามสภาพภูมิอากาศนะครับและภูมิประเทศก็น่าจะสักประมาณ 20-30 นาทีประมาณเหมือนกันละครับแต่ก็อาจจะเป็นช่วงเช้าแดดอ่อนๆนะอ่อนๆแบบเริ่มสายๆนะครับแล้วก็ตอนเย็นๆแบบ ไม่ต้องไปร้อนจัดนะครับก็เอาไปแบบอุ่นๆพอก็ได้นะครับผมว่า ไม่ต้องไปแบบถ้าร้อนจัดเนี่ยบางที ถ้า เราตากนานเนี่ยมันอาจจะทำให้ผิวแดงด้วยนะครับซึ่งมันเป็นผลข้างเคียงนะการตากแดดจริงๆแล้วเนี่ยควรเริ่มต้นจาก น้อยๆก่อนนะเพราะว่าเราบางคนนี่ไม่เคยตากมาเลยใช่ป่ะก็ต้องน้อยๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่คุ้นบางทีไปตากนานเลยเป็นไข้แดดเป็นลมแดดเลยเดี๋ยวไปยุ่งกันใหญ่นะครับ ก็เริ่มจากน้อยๆก่อนเนี่ยครับจริงๆแล้วการเข้าตู้ UVB เนี่ยต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์นะครับแล้วก็การรักษาทางแบบ โดยใช้แสงเนี่ยมันต้องระยะ ใช้การต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ทำหยุดๆอะไรเงี้ยต้องแบบ อาทิตย์ละ3วัน4วันอะไรแบบนี้วันเว้นวันอะไรแบบนี้นะครับมันต้องเป็นแบบนั้นนะแล้วอันนี้ก็ต้องไปปรึกษาแพทย์นะผมไม่ใช่แพทย์ก็ เท่าที่ผมเคยเข้าเนี่ยแต่ก่อนที่เราจะเข้าเนี่ยเราต้องเข้าไปพบแพทย์ก่อนเพื่อให้แพทย์กำหนดค่าความเข้มข้นของแสงแล้วก็ระยะเวลาซึ่งแรกๆเขาก็จะให้เข้าแค่แบบ1วิ2วินะครับเป็นการทดสอบดูก่อนนะครับพวกนี้จะเข้าเป็นคอร์สนะครับเป็นเข้าเป็นคอร์สยาวแบบ20ครั้ง30ครั้ง40ครั้งอะไรแบบนี้นะมันก็จะเริ่มดีขึ้นการ เข้าตู้เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเพราะว่าจะเป็นแสง UVB ล้วนๆนะครับแต่เวลาเราเข้าตู้เนี่ยเราก็ต้องปิดตาอย่างเงี้ยนะครับปิดตาไว้เพราะว่าไม่ให้แสงเข้าตาเวลาเราไปตากเหมือนเวลาเราไปตากแดดเราก็ห้ามจ้องพระอาทิตย์ถูกไหมเพราะมัน จะทำร้ายดวงตาเราก็ต้อง ปิดตาปิดอะไรอย่างเงี้ยนะอาศัยแดดอ่อนๆนะอย่าไปจ้องพระอาทิตย์นะครับ สำหรับคนที่ผิวสีเข้มนะอย่างเช่น 20-30 นาทีผิวสีเข้มอาจจะต้องนานหน่อยนะครับสิ่งที่เราได้รับหลังตากแดดเนี่ยคือ เลเวลของวิตามินดีต้องทำให้ สม่ำเสมอนะเลเวลของวิตามินดีก็จะ เริ่มจะสมดุลนะครับแล้วก็ หลายๆอย่างนะครับก็เริ่มปรับสภาพแต่ผิวจะเข้มนิดนึงนะแต่ก่อนจริงๆผมเป็นคนค่อนข้างออกทางขาวนิดนึงนะครับไม่ค่อยได้โดนแดดด้วยแล้วก็แต่หลังๆนี้ก็วิ่งนะครับก็ผมก็ใช้การออกกำลังกายนะครับตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยอ่อนๆแดดอ่อนๆนะครับก็ อุ่นๆนะครับก็ไปวิ่งนะครับขับเหงื่อด้วยฟื้นฟูร่างกายด้วยแล้วก็ตากแดดด้วยก็3เด้งเลยนะครับผมก็ ถอดเสื้อวิ่งอะไรเงี้ยไปก็ไม่ได้อายใครนะครับก็ ขี้เกียจแบบว่า มานอนตากแดดแล้วค่อยไปวิ่งอะไรเงี้ยมันก็เสียเวลาผมนะครับก็เอาทีเดียวเลย แล้วก็รองเท้าก็ใส่รองเท้าแตะวิ่งเงี้ยมันก็ได้ทุกส่วนนะครับ ไม่ได้ใส่แล้วก็ให้เหงื่อออกด้วยนะครับ จริงๆแล้วก็อย่างที่ นะครับก็มันก็เป็นวิธีนะครับ วิธีที่ รักษาโรคสะเก็ดเงินนะครับอย่าลืมนะครับก็ ต้องต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ต้องเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ โอเคนะน่าจะหมดแล้วครับ บางช่วงเนี่ยมันไม่มีแสงอย่างบางทีช่วงเนี้ยใช่ไหมช่วงนี้มันมีพวกฝุ่น PM 2.5 เยอะใช่ป่ะมันก็ไม่ค่อยมีแสง UVB เนี่ยมันกว่ามันจะลอดออกมาเนี่ยผ่านมานะครับมันก็อาจจะมาไม่ถึงบ้างนะครับบางช่วงหน้าฝนเนี่ยไม่มีแดดเราก็อาจจะต้องใช้การเข้าตู้นะครับการเข้าตู้แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายพอสมควรนะครับก็ต้องเราก็ต้องจัดสรรปันส่วนเอานะครับว่ายังไงบ้างช่วงไหนอะไรยังไงนะครับก็ นั่นแหละฮะก็ถ้าช่วงไหนไม่มีแดดเราก็อาจจะไปเข้าตู้เพื่อให้สุขภาพ ผิวดูดีขึ้นนะครับแล้วเราก็ค่อยอาจจะไปตากแดดร่วมด้วยนะช่วยตลอดเวลา โอเค ก็หวังว่า คงได้ความรู้นะ ก็ สู้ๆครับหายไวๆแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ